สำหรับคลิปนี้สุโขทัยไปมาแล้วคิวงานล่าสุดของน้องลีโออธิปงานตลาดอำเภอด้งจังหวัดสุโขทัย ชุ่มฉ่ำกันไปเลยทีเดียวเพราะพระพิรุณโปรยปลายมาให้คลายร้อน แต่แม่ๆก็ไม่หนีไปไหนอยู่ให้กำลังใจน้องจนจบ แม่เพนมีโพสต์ฝนตกและหยุดหยุดตกตกแต่แม่ๆก็สู้ #สุโขทัย และดีต่อใจไกลแค่ไหน แม่ๆก็ตามไปให้กำลังใจลูกเสมอ #สุโขทัย หลังจบงานน้องลีโอมีโพสต์ขอบคุณชาวสุโขทัยมาให้กำลังใจกันหนาแน่นเลยล่ะครับ และขอบคุณแม่ๆแฟนคลับอยู่ที่ไหนก็ตามไปให้กำลังใจกันตลอดชุ่มฉ่ำฝนกันเลย รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ #ลีโอ ลีโออธิปบ้านรักน้องลีโอ งานตลาดอำเภอด้ง เสน่ห์วันวานเริงสำราญเมืองเก่า ปิดท้ายด้วยโพสต์นี้ของน้อง ด้วยรักและเป็นห่วงแม่ๆ FC แฟนคลับ อย่าหลงเชื่อกับสิ่งนี้เพราะมันปลอม น้องลีโอมีโพสต์ไม่ว่าจะเป็นเฟซ IG หรือเพจหรือต่อหรือช่อง YouTube ถ้าช่องจริงผมไม่เคยทักหาส่วนตัวนะครับ FC แฟนคลับแม่ๆโปรดทราบตามนี้ด้วยนะครับ